คอหวยไม่พลาดส่องเลข ไอ้ไข่วัดสนามชัย หลังรวยหลายงวดติดต่อ คอหวยแห่ส่องเลขปลายประทัด ไอ้ไข่วัดสนามชัย ขอได้ไหว้รับสมใจปรารถนา หลังชาวบ้านถูกหลายงวดติดติด จึงชวนกันมากราบไหว้ด้วยความศรัทธา และได้เลข เมื่อวันที่ สิบสอง ธันวาคม หกสาม ที่บริเวณวัดสนามชัย อำเภอเมือง จังหวัดอ่างทอง ชาวบ้านนักท่องเที่ยวเดินทางมากราบไหว้ขอโชคลาภไอ้ไข่วัดสนามชัยกันแน่นวัด และไม่พลาดส่องตัวเลขปลายประทัดที่แขวนคอไอ้ไข่ เห็นชัดเจน เจ็ดเก้า และ แปดหกแปด เป็นที่ถูกใจนักเสี่ยงโชคที่หวังจะนำไปเสี่ยงดวง เพราะที่ผ่านมาเลขปลายประทัดที่เสี่ยงทายแขวนไว้ที่คอไอ้ไข่ มาแรง ขอได้ไหว้รับสมใจปรารถนา ถูกเลขปลายประทัดที่แขวนอยู่ที่บริเวณคอไอ้ไข่ ติดต่อกันหลายงวด ซึ่งกระแสความเชื่อความศรัทธาไอ้ไข่วัดสนามชัยให้โชคลาภในแต่ละวัน มีชาวบ้านนักท่องเที่ยวเดินทางมากราบไหว้ด้วยความศรัทธา หลังสมใจปรารถนา ก็มักจะนำรูปไก่ชน ชุดทหาร หนังสติ๊ก ของเล่นต่างๆ พร้อมกับการจุดประทัดแก้บน เสียงดังกึกก้องตลอดทั้งวัน บอกถึงแรงศรัทธาที่มีต่อไอ้ไข่ โดยจะเห็นประชาชนทั่วทุกสารทิศ ต่างหลั่งไหลเดินทางมาขอพรไม่ขาดสาย ด้วยพลังศรัทธา ไอ้ไข่ เด็กวัดเจดีย์ และบารมีหลวงพ่อเปี่ยม พร้อมกับการจุดประทัดแก้บน เสียงกึกก้องตลอดทั้งวัน ขอขอบคุณข้อมูลจากไทยรัฐออนไลน์ ช่วยกดกระดิ่งถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ HappyWealthDay ด้วยนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดี มีสุขภาพที่แข็งแรง ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งนะคะ มีความสุขมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ